สวัสดีค่ะ ลูกหลานหลวงปู่ดูหลวงปู่ทวด และก็ ญาติธรรมใหม่ๆที่เข้ามาฟังเรานะคะ ก็ วันนี้กลับมาเจอกันอีกแล้วนะคะ เห็นมีหลายคอมเมนต์มากเลยแบบ คลิปล่าสุดเนาะก็อนุโมทนาสาธุบุญกับทุกท่านที่เข้ามา สวดใหม่ๆนะคะ ก็ ดีใจด้วยบางคนเขียนมาบอกว่า สวด มากกว่าครึ่งปีแล้ว6เดือนอัพขึ้นบางคนก็ ปีหนึ่งขึ้นแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็มีหลายๆท่านที่เราเห็นเขา ตั้งแต่เขาเริ่มมา เข้ามาสวดใหม่ๆจนถึงณปัจจุบันที่เขียนมาเล่าให้กันฟังนะคะก็ดีใจที่ <laughs> สามารถก้าวผ่านช่วงเวลาที่มันยากลำบากช่วงแรกมัน ถ้ายังไม่เกิน6เดือนมันจะรู้สึกยากนิดนึงค่ะหลังจากนั้นเลย6เดือนขึ้นมาแล้วก็ขึ้นปีหนึ่ง2ปี3ปีแล้วเนี่ย เมื่อปฏิบัติ ตลอดสม่ำเสมอมันจะกลายเป็นความเคยชินแล้วก็จะมีความเพียรมากขึ้นเมื่อปฏิบัติแล้วเริ่มเห็นนิดๆหน่อยๆเริ่ม อยู่ที่ว่าใครที่เข้ามาปฏิบัติเนี่ยคือหาแนวทางใดนะบางคนก็เข้ามาเพื่อ อยากมีความสุขกับชีวิตณปัจจุบันบางคนมีความทุกข์บางคน มีความเศร้ามีความทุกข์ใจโดยที่ไม่รู้สาเหตุไม่รู้ว่าจะหาทางออกหรือหาความสุขให้จิตน่ะแบบใดอะไรอย่างเงี้ยนะคะ มี หลายๆท่านเป็นแบบนั้นเนาะและแต่ว่าบางท่านก็อยากเข้ามา ฟังและเริ่มอยากปฏิบัติเริ่มอยากรู้ว่าเอ๊ะจริงไหมใช่ไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็อนุโมทนาสาธุบุญเมื่อปฏิบัติไปแล้วตอนแรกอ่ะถ้าเราไม่พิจารณานะคะ เราจะไม่รู้เลยไม่ใช่เฉพาะ พระคาถาที่เราสวดอยู่นะคะเป็นทุกสิ่งทุกอย่างเลย แม้แต่เรื่องในชีวิตประจำวัน ถ้าเราไม่พิจารณาเนี่ยเราจะคิดไม่ค่อยเป็นเอาง่ายๆคิดไม่ค่อยเป็นเวลาได้ยินได้ฟังอะไรมาเนี่ยพร้อมที่จะเชื่อเลยแต่ถ้าใครที่ปฏิบัติไปแล้วพิจารณาไปเรื่อยๆจากตัวเองแล้วก็ขยับขยับออกมานิสัยใจคอพฤติกรรมการคิด การแสดงออกความคิดมันเปลี่ยนไปไหมถ้าใครที่ฝึกพิจารณาไปเรื่อยๆเนี่ย จะเกิดปัญญาเมื่อเกิดปัญญาเนี่ยจะใช้ปัญญานั้น ในการทำทุกสิ่งทุกอย่างในการทำงานในการอยู่ในสังคม อะไรอย่างเงี้ยค่ะเวลาเจออะไรมาเนี่ย ก็จะเวลาเจออะไรได้เห็นได้ฟังได้ยินมาเนี่ยจะใช้การพิจารณาก่อนแล้วก็ <laughs> เราจะทำไปเองเพราะเป็นความเคยชินในการที่เราฝึกพิจารณามา และทีเนี้ยเมื่อมันได้ยินเนี่ย เราไม่ได้ตั้งใจฟังหรอกแต่ว่าอาจจะได้ยินโดยบังเอิญเนี่ย หูเราได้ยินเนี่ยมันประมวลผลและมันฟังแล้วมันประมวลผลฟึบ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 ว่านั้นคือความจริงหรือ ความไม่จริงเป็นเรื่องที่จริงหรือว่าเรื่องเท็จอะไรอย่างเงี้ยค่ะเนี่ยประโยชน์ของการใช้การฝึกพิจารณาในการปฏิบัติในทุกสิ่งทุกอย่างเอามาใช้ในชีวิตประจำวันเราด้วย ก็ก่อนอื่นนะคะก็ขออนุโมทนาสาธุบุญกับคุณ กัลยาณีเนาะคุณกัลยาณีช่วงนี้จะส่งให้ถี่หน่อยนะคะ หลายๆท่านที่ขอพักเข้ามาก็จะมีคุณเจนคุณชนทิชาคุณเปรมใจเนี่ยคือส่งไปแล้วนะคะเนี่ยคือ ส่งไปเรียบร้อยแล้วก็ไม่รู้ว่าได้รับหรือยังนะหรือว่าอาจจะเป็นอีกสัก2วันอะไรอย่างเงี้ยวัน2วันก็คงได้รับแล้วนะคะ ก็เนี่ยแหละค่ะดีใจกับหลายๆท่านเนาะที่เข้ามาฟังแล้วก็เอาไป ลองดูเอาไปปฏิบัติดูว่าเอ้ยจริงอย่างที่เราพูดไหมการสวดมนต์ นั่งสมาธิอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช้ในชีวิตประจำวัน ถ้าเราไม่มีแรงจูงใจ อะไรก็ตามเนี่ย เราจะไม่ค่อยขยันแล้วก็มันจะติดทางโลกมันไม่ใช่เรื่องที่แบบ จะง่ายสักเท่าไหร่เนาะการที่จะแบบมาสวดมนต์ทุกขณะจิตที่ระลึกได้หรือว่าสวดสม่ำเสมอหรือว่าเริ่มนั่งสมาธิเริ่มภาวนา กินเดินนั่งนอนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันจะยากนะในความที่เราฟังแล้วเราว่ามันยากแต่ถ้าเมื่อเราทำติดเนี่ยในจิตเราแล้วเนี่ยค่ะมันจะไม่ใช่เรื่องยากเลยมันจะชินเวลาเรา เริ่มจะไปไหนเนี่ยเราจะ เริ่ม ทำแบบที่เราเคยละครอบวิมานตัวเองครอบวิมานรถหรือว่า น้อมบารมีของท่านแผ่ไปทุกที่ทุกทางที่เราไปแล้วก็สวดภาวนาไปในใจอะไรอย่างเงี้ย ถ้ามันติดแล้วมันจะไม่ยากเลยค่ะตอนแรกเราอาจจะฟังเฮ้ยมันใช่เหรอมันทำได้เหรออะไรอย่างเงี้ยดิฉันเคยเป็นและฉะนั้นดิฉันจะพูดได้ว่า มันเป็นเรื่องที่แบบไม่อยากจะเชื่อนะหรือว่าแบบมันเป็นเรื่องยากที่จะเชื่อแต่ถ้าเมื่อเราทำไปทำไปให้มันติดอยู่ในจิตแล้วมันเป็นความเคยชิน สำหรับจิตตัวเองอะค่ะมันจะทำไปเองโดยอัตโนมัติแผ่ไปเองโดยอัตโนมัติอะไรเงี้ยเป็นประโยชน์แก่ตนเองและก็ผู้อื่นนะคะ เนี่ย มียายคนนึงมีคุณคนนึงบอกว่ามียายสิ ยายเขาบอกว่า อนุโมทนาสาธุบุญด้วยนะคะที่มาบอกเล่ากล่าวคนอื่นให้เขาปฏิบัติดียายก็สวดมาสักประมาณปีหนึ่งแล้วอะไรอย่างเงี้ย ก็ยินดีนะคะถ้ามีประโยชน์ดิฉันจะมาเล่าหลายๆอย่างให้ฟังวันนี้เป็น ประโยชน์จากการที่เขาปฏิบัติเนี่ยแล้วเอาไปใช้ในชีวิตประจำวันแล้วชีวิตเขาเปลี่ยนไปยังไงวันนี้จะเล่าเรื่องนี้นะจะอาจจะไม่ได้เล่าเรื่อง ผีสางนางไม้สักเท่าไหร่อะไรเงี้ยเราอยากให้มองเห็นหลายๆขั้นที่แบบมีทุกข์ทางใจแล้วมาเริ่มปฏิบัติอะไรอย่างเงี้ยนะคะ นั่นแหละค่ะก็ ให้จิตเราอยู่แต่ ความดีให้ชินกับความดีให้ชินกับความ เบากายเบาใจอะค่ะ เมื่อเราดึงแต่พลังงานดีๆมาท่านบอกอะค่ะว่า วันนั้นอะเริ่มต้นมาเนี่ยเราดึงแต่พลังงานดีๆเข้ามาเนี่ยก่อนที่จะออกนอกบ้านหรือไปทำกิจกรรมอะไรก็ตามให้หลับตาแต่แล้วก็ดึงพลังงานดีๆเข้ามาสวดภาวนาอะไรไปก่อนก็ได้สักรอบสองรอบแล้วก็ คิดแต่สิ่งดีๆว่าวันนี้ขอให้มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาใน ชีวิตของลูกขอให้สมมติว่าทำงานก็ราบรื่นด้วยดีสมมติเจรจาธุรกิจก็ขอให้เจรจาธุรกิจเรื่องการงานผ่านไปได้ด้วยดี เนี่ยค่ะเป็นถ้ายุคใหม่เขาเรียก mindset mindset ก็คือการตั้งจิตในสิ่งที่เราจะดึงเข้ามานะคะดึงแต่สิ่งดีๆเข้ามาเนี่ย วันนั้นคุณสังเกตดูนะคุณจะ <laughs> เมื่อคุณเริ่มต้นในสิ่งที่ดีมันจะดีทั้งวันเลยค่ะมันจะดีทั้งวันเลยแต่เมื่อไหร่ที่ตื่นขึ้นมาแล้วแบบความรู้สึกอ่ะมันวุ่นวายตั้งแต่ลืมตาขึ้นมาแล้วแบบเอะอะวุ่นวายยุ่งยากจิตใจวันนั้นอ่ะเวลาออกไปข้างนอกเนี่ย ก็ไปเจอกับอะไรที่เป็นแบบเนี้ยคือติดขัดหมดเลยแม้แต่ขับรถร่วมทางกับเพื่อนร่วมทางเนี่ยก็ยังมีปัญหากันก็เจอคนที่ขับรถไม่ดีเจอคนที่ปาดหน้าเจออะไรอย่างเงี้ยหรือว่าไปที่ทำงานก็เจอเพื่อนพูดไม่ดีอะไรอย่างเงี้ย ฉะนั้นน่ะเราก็ครอบวิมานตัวเองก่อนอันดับแรกคือดึงแต่พลังงานดีๆเข้ามาไหลเวียนในตัวของเราก่อนหรือว่าในภายบริเวณรอบเราก่อนอะไรเงี้ยรอบบ้านรอบ ในรถหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะนั่นแหละ เมื่อมันเริ่มต้นดีน่ะวันนั้นน่ะมันจะผ่านฉลุยไปได้ด้วยดีเลยในทุกเรื่องทุกสิ่งทุกอย่างเลยอะไรอย่างเงี้ยนะคะเนี่ยแหละท่านก็เลยว่าเมื่อดึงสิ่งที่ดีเข้ามาสิ่ง พลังงานนั้นน่ะจะคอยแบบไหลเวียนอยู่รอบตัวเรา ยิ่ง ใครที่ปฏิบัติไปนานๆนะไม่ค่อยติดทางโลกเท่าไหร่เห็นก็ผ่านหูผ่านตาเฉยๆไม่เอาอารมณ์ไปจับเนี่ย จะรู้สึกมีความสุข <laughs> มันไม่มีขยะใจอะค่ะมันแค่ดูมันไม่ได้เอาไปจับตามสิ่งนั้นตามสิ่งที่เราเห็นไม่ได้เอาไปจดจ่อสิ่งนั้นอะไรเงี้ย นั่นแหละ จะ อธิบายยากเหมือนกันนะถ้าใครปฏิบัติแล้วรู้เนี่ย ให้ตามดูว่าสิ่งที่เข้ามากระทบเราอะ เรารับมือกับมันยังไงเนี่ยให้ตามดูนะมันจะได้ เป็นการฝึกพิจารณาไปด้วยฝึกพิจารณาฝึกดูฝึก ตามดูฝึก ในหลายๆอย่างมันจะดีมากเลย <laughs> ไม่รู้จะบอกดียังไงเดี๋ยวจะเล่าเรื่องของพี่คนหนึ่งให้ฟังแก ดิฉันอ่านแกเขียนสั้นๆนะแต่ว่าเราอ่านแล้วเรารู้สึกแบบ แสดงว่าพี่เขาตามทันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ โอเค ถ้าเมื่อไหร่ที่เริ่มดึงสิ่งที่ไม่ดีเข้ามาเนี่ยสิ่งหลายๆอย่างเลยอะไรก็ตามที่มันไม่ดีเนี่ยมันจะไหลเข้ามาหมดเลยฉะนั้นน่ะเราต้องตั้งจิตและในวันตอนเช้าเนี่ยตั้งจิตแล้วว่าจะ ดึงแต่สิ่งดีๆเข้ามาอย่าให้อารมณ์เสียอย่า เมื่อมันเสียเมื่อมันเจอมันปะทะโดยจากสิ่งเร้าภายนอกเราก็ต้องเบนให้เร็วนะคะเนี่ยจะดีกับการปฏิบัติมากเลยเมื่อปฏิบัติไปสักระยะหนึ่งจะรู้ แล้วแต่คนช้าคนเร็วล่ะค่ะจะรู้ว่าเบาเป็นยังไง จิตมีความสุขเป็นยังไงจิตไม่ยึดติดเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันจะเพลินปฏิบัติไปนานๆมันจะเพลินและมีความสุขเพลินในที่นี้คือ เวลาสวดเนี่ยมีคุณคนนึงถามว่าคุณนาถผมสวดมาจะปีนึงแล้วผมไม่รู้เลยว่าอาการเพลินเนี่ยหรือเบาเนี่ยมันเป็นยังไง มันจะเป็นอาการที่แบบไม่รำคาญนะคะไม่รำคาญกับทุกอย่างเลยนะหรือว่ามีมันก็แค่ แวบๆน่ะมันไม่แบบ มันไม่ได้เก็บอยู่ในใจเป็นแบบหลายนาทีหรือว่าเป็น10นาที20นาทีเป็นทั้งวันหรือว่าข้ามวันเลยเนี่ย คนที่ติดอยู่กับอารมณ์แบบเนี้ย มันจะรู้สึก มันเป็นขยะของจิตใจแล้วมันจะรู้สึกทับถมเข้าไปเรื่อยๆเพราะว่าเราเบนไม่เป็นเราจะจับอยู่แต่สิ่งเนี้ยเมื่อมันเข้ามาเราพร้อมที่จะจับมันจับแล้วก็จับแน่นด้วยอะไรเงี้ยค่ะ ถ้าสมมุติว่าเราปฏิบัติไปนานๆเรารู้ว่าเนี่ยกระแสไม่ดีเราจะเบนหนีเบนหนีเบนหนีพยายามให้มันชินพยายามให้มันชินตอนแรกมันไม่ชินหรอกมันยากมากเลยที่ จะไม่โกรธไม่ รู้สึกตาม แต่จุดมุ่งหมายของเราคืออยากไม่ให้มันจับไงคะไม่ให้จับอารมณ์ที่ไม่ดีเราพยายามเบนไปเบนไป มันจะได้บ้างไม่ได้บ้างก็ตามมันก็เบนไปในสิ่งที่ดีเบนไปภาวนาเบนไปอะไรก็ได้เมื่อรู้สึกว่าอารมณ์เริ่มไม่ดีแล้วเมื่อปฏิบัติไปนานๆเนี่ยเมื่อ จิตเราไม่ค่อยติดกับทางโลกเยอะๆเนี่ยเราไป บางท่านดิฉันสังเกตดูนะบางท่านที่ปฏิบัติแล้วเนี่ยเวลาไปนั่งสมาธิหรืออะไรเนี่ยเขาแบบ เขานิ่งได้เร็วมากเลยแล้วเขาแบบ แม้กระทั่งบางคนที่เขาแบบ เห็นอะไร ในขณะที่นั่งสมาธิเนี่ยเป็นภาพที่แบบชัดขึ้นชัดขึ้นชัดขึ้นหรือว่ามองแม้กระทั่งมองรูปปู่ก็เห็นภาพที่แบบ ชัดเห็นภาพที่แบบเหมือนตาเราเห็น รูปธรรมน่ะแต่ว่าจิตเราเห็นนามธรรมอะไรอย่างเงี้ยค่ะคนที่ปฏิบัติได้แบบเนี้ยไม่ติดทางโลกเยอะๆเนี่ย จะสนุกในการปฏิบัติเพราะว่า เอาพูดเวอร์ <laughs> เดี๋ยวจะบอกว่าเวอร์เอาฟังนะคะ ในอีกมิติหนึ่งที่เราเห็นเขาเนี่ยมันมีอะไรหลายอย่างที่โลกมนุษย์เราไม่มีและมันเป็นสิ่งที่สวยงามไม่รู้สิอ่ะดิฉันอาจจะมโนไปก็ได้นะคะมันเป็นอะไรที่สวยงามแล้วก็มันเป็นอะไรที่เราไม่รู้เราไม่เคยรู้ไม่เคยเห็นอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันเป็นภาพแบบนั้นนะ ก็คือเมื่อเราเห็นอะไรนิดๆหน่อยๆหรือเราสัมผัสได้เราจะมีความตั้งมั่นในการปฏิบัติแล้วถ้าใครที่ อยากรู้ว่าปฏิบัติไปแล้วมันจะหลงหรือไม่หลงอะไรเงี้ยค่ะท่านบอกว่า ให้จับครูบาอาจารย์หรือรูปพระพุทธเจ้าอะไรอย่างเงี้ยรูปพระพุทธเจ้าที่เป็น ที่เขาใช้นั่งฝึกกันนะคะนั่งฝึกมองกันนะคะคือไม่ให้ไปตาม อะไรที่เข้ามาแบบเหมือนประมาณว่า ให้เรารับสิ่งนั้นสิ่งนี้นะคือไม่ให้ตามไปสิ่งนั้นแต่ให้เราแค่ดูแค่ดูแค่รู้เฉยๆอย่างเงี้ยค่ะปฏิบัติเพื่อให้ดูจิตตัวเองนะดิฉันว่าอย่างนั้นนะเห็นหลายๆท่านปฏิบัติแล้วแบบ เห็นอะไรที่แบบ สวยงามอ่ะดิฉันก็อนุโมทนาสาธุบุญด้วยนะคะ <laughs> ถ้าใครอยากรู้ว่าเป็นยังไงก็ปฏิบัติไปเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วก็ตามดูอารมณ์ตัวเองแล้วก็มาดูกลับมาดูตัวกลับมาดูใจอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เวียนไปเวียนมาอยู่ประมาณนี้เนาะแล้วก็อนุโมทนาสาธุบุญสวดมนต์ไหว้พระอะไรอย่างเงี้ยเมื่อตอนแรกๆเนี่ยตอนที่เราทำเนี่ย เราอาจจะไม่ค่อยเพียรสักเท่าไหร่ <laughs> เราอาจจะบอกว่าเหมือนดิฉันละค่ะนั่งสวดหน้าก่อนนอนไม่ได้นานๆอะไรเงี้ย ก็เราก็ใช้กลอุบายในการสวดระหว่างวันเหมือนคุณคนนึงบอกว่าสวดหน้าพระนั่งหน้าพระก่อนนอนไม่ค่อยได้ขอสวด เป็นเวลาอื่นได้ไหมกินเดินนั่งนอนอะไรเงี้ยสวดได้หมดเลยค่ะภาวนาในจิตได้หมดเลยถ้าเราไม่ได้ใช้งานที่ใช้หัวนะคะหรือว่า ช่วงพักเบรกช่วงต่างๆที่เราว่าง เมื่อเราภาวนาจนติดในจิตเนี่ยมันจะดีดขึ้นมาเองเมื่อเราไม่ต้องคิดเรื่องอื่นมันจะดีดขึ้นมาเลยแล้วก็ภาวนาต่อไปเลยอะไรเงี้ยค่ะ นั่นแหละเมื่อทำจนชินเนี่ยมันจะดีกับการใช้ชีวิตมันจะค่อยๆเห็นเป็น step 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 ไป1เดือน2เดือน3เดือน4เดือน5เดือนปีหนึ่งถ้า ใครที่ไม่เห็นอะไรก็คิดซะว่าตัวเองมาบันทึกบุญใหม่มาบันทึกสร้างบุญสร้างกุศลใหม่ในชาตินี้ เมื่อได้มาแล้วก็มาเจอกันแล้วก็ ปฏิบัติไปเรื่อยๆเนาะให้กำลังใจนะคะ กินเดินนั่งนอนนะคะทำได้หมดเลยอะไรอย่างเงี้ยก็ทำให้ชินเนาะทำให้ชิน เมื่อ ทำจนชินแล้วมันจะไม่ละทิ้งการปฏิบัติแล้วมันก็จะไม่ เหนื่อยไม่เพลียไม่เบื่ออะไรอย่างเงี้ยค่ะ คุณตาคุณยายอะไรเงี้ยเวลาอยู่บ้านก็ นั่งภาวนาไปทำนู่นทำนี่ก็ภาวนาไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะทำอะไร แถวแถวบ้านก็ภาวนาไปส่วนมากจะเป็นคุณป้าคุณยายเนาะที่ดูเราอยู่อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ ขอบคุณทุกกำลังแรงใจนะคะขอบคุณมากๆเลยก็แค่มาเล่าให้ฟังเนาะคน <laughs> เล่าก็ไม่ใช่ว่าจะเก่งอะไรนะคะก็คือ อ่านจากหลายๆท่านแล้วก็รู้ว่าอ๋อหลายๆท่านเอาไปปฏิบัติแล้วดีกับเขาชีวิตดีกับชีวิตเขาจริงๆมันคิดมันพิจารณาไม่มีใครสามารถ เมื่อเราพิจารณาเป็นเนี่ยไม่มีใครสามารถมาโกหกเราได้เพราะว่า เราฟังเนี่ยเรารู้เลยทันทีว่าคนเนี้ยพูดจริงพูดไม่จริงเหมือนที่หลวงตาพูดแล้วค่ะมันจะเป็นเซนส์ความรู้สึกมันจะเป็นแบบนั้นจริงๆเนี่ยค่ะ มีประโยชน์ มากๆเลยในการใช้ชีวิตในยุคปัจจุบันเพราะว่ายุคนี้คนอารมณ์ร้อนกันเยอะ เมื่ออารมณ์ร้อนกันเยอะเนี่ยก็พร้อมที่จะ ปะทะกับสิ่งรอบข้างสิ่ง แม้แต่อยู่ไม่รู้จักก็ยังสามารถแบบ พร้อมที่จะชนไงพร้อมที่จะชนกันได้ตลอดเวลา คือพร้อมที่จะปะทะอารมณ์กันเนี่ยเวลาเรา มาปฏิบัติแล้วเนี่ยเราเริ่มตามรู้เท่าทันแล้วเนี่ยอารมณ์ตัวเอง พยายามจะหลบหลีกสิ่งที่ไม่ดีข้างนอกด้วยเราจะอยู่รอดปลอดภัยในสังคมยุคนี้นะคะ นั่นแหละค่ะเป็นแบบนี้แหละฉะนั้นนะก็ตามดูตามรู้นะคะ ก็เดี๋ยวมีคำถามเนาะว่า มีพี่คนนึงบอกว่าเนี่ย เขาสวดมนต์อยู่แล้วก็มองภาพปู่ไปอยู่ๆก็ร้องไห้ออกมาแบบทุกข์ใจทุกข์ทรมานนะคะแบบแน่น แน่นในอกแล้วก็ร้องไห้ออกมาน้ำตาไหลแกก็พยายามเหมือนจะตั้งสติว่าเอ้ยนี่เป็นอะไรทำไมถึงเป็นแบบนี้อะไรเงี้ย แกก็ตอนที่ร้องไห้หนักๆเนี่ยแกไม่สามารถที่จะสวดได้เลยแกก็เลยสวดในใจตอนแรกสวดออกเสียงค่ะ และทีเนี้ย แกบอกว่าร้องไปสักพักนึงแล้วทีเนี้ยก็เหมือนแผลอะไรให้เขาแล้วก็เลยหยุดร้องไห้เป็นปกติแต่เขาอะตกใจมากเลยเพราะว่าเขาไม่เคยเกิดอารมณ์นี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ท่านบอกว่าถ้าสมมติว่าเราสวดใหม่ๆเนี่ยถ้าใครที่แบบเกี่ยวข้องเกี่ยวพันกับเราอะค่ะเขาจะมารับเลยเป็นพวกแรกๆเป็นกลุ่มแรกๆเลยคือ แผ่ให้แบบ ปู่ย่าตายายบรรพบุรุษของตัวเองหรือใครก็ตามที่อยู่ในที่เป็นเครือญาติที่แบบเสียไปแล้วเนี่ย ถ้าเขายังไม่ได้เปลี่ยนภพภูมิอะไรเงี้ยค่ะถ้าเขาเสียอายุ ก่อนเสียชีวิตก่อนอายุขัยเขาพวกเนี้ยจะมารับก่อนพวดเลยและเนี้ย ถ้าใคร เป็นแบบเนี้ยให้ตามดูว่าอารมณ์เนี้ย เป็นอารมณ์แบบไหนแปมแบบทุกข์ทรมานหรือว่าเป็น มันจะมีสองแบบนะคะเวลาเราสวดมนต์แผ่เมตตาภาวนาหรืออะไรก็ตามมันจะเป็นแบบปิติกับแบบเนี่ยค่ะเป็นแบบที่พี่เขาบอกเนี่ยเป็นทุกข์ทรมานเป็น จุกเป็นร้องขอความช่วยเหลือเป็นอะไรแบบเนี้ยมันจะ ความรู้สึกมันจะบอก ได้อย่างชัดเจนเลยนะแต่ว่าบางคนเขาไม่เคยเป็นเขาจะ พิจารณาไม่ค่อยออกว่าเฮ้ยอารมณ์เนี่ยเป็นอารมณ์แบบใดจริงๆแล้ว มันจะมาบอกของเรามันจะมาบอกเราเลยว่าเนี่ยอารมณ์เป็นแบบนี้นะอารมณ์ปิติเป็นแบบนี้อารมณ์ทุกข์ทรมานเป็นแบบนี้อะไรเงี้ยค่ะนี่แหละก็ นั่นแหละถ้าเป็นแบบนี้ก็แผ่ไปนะคะแผ่ไป ว่าบางทีเราไม่รู้นะว่าใครมาขอเราก็บอกว่าใครที่เข้ามานะตอนนี้ก็มาน้อมอนุโมทนาสาธุบุญด้วยกันนะทุกวันทุกวันจนคุณเปลี่ยนภพภูมิได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เป็นแบบนี้แหละ ก็ คนเรามันเวียนว่ายตายเกิดกันหลายภพหลายชาตินะคะบางทีเรามาเกิดแล้วเขายังอยู่อีกภพภูมิหนึ่งก็มีถ้าไม่ใช่แบบ เป็นเครือญาติหรือเป็นคนที่เกี่ยวข้องในยุคในภพนี้อะไรอย่างเงี้ยนะคะ และพี่คนนึงบอกว่าเหมือนมีพี่คนนึงบอกว่าสวดไปน้ำตาไหลไปตลอดเลยคือ บางคนเขาก็สัมผัสได้เร็วมากเลยนะคะเพราะว่า อาจจะด้วยความที่มีเซนส์อยู่แล้วอะไรเงี้ยค่ะบางคนมาปฏิบัติเนี่ยเพราะว่ามีสิ่งดึงสิ่งรั้งเข้ามาให้ปฏิบัติ อาจจะเป็นเหมือน เคยฟังหลวงตาพูดอาจจะเป็นเหมือน คนที่เกี่ยวข้องเกี่ยวพันกับตัวเองเป็นเทพเทวดาหรือเป็นปู่ย่าตายายผู้ล่วงลับไปแล้ว เนี่ยเขาดึงให้เราเข้ามาปฏิบัติและก็แผ่เมตตาภาวนาเพราะว่าเขาอยากได้บุญเขาอยากได้บุญจากเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันจะ ดิฉันว่ามันไม่ใช่เรื่องบังเอิญน่ะที่จะ มา สวดมนต์แผ่เมตตาภาวนาแล้วช่วยภพภูมิต่างๆเป็นประโยชน์แก่ตนเองและก็ภพภูมิต่างๆด้วยอะไรเงี้ยยิ่งคนที่ไม่เคยปฏิบัติจริงจังเลยเหมือนดิฉันเนี่ยใครไปทำอะไรบวชชีบวชอะไรเนี่ยดิฉันก็อนุโมทนาสาธุบุญกับเขาแต่ว่าไม่เคยคิดที่อยากจะไปเลยไม่เคยคิดที่ ไม่ซึ้งน่ะไม่ปิติในสิ่งที่จะต้องไปกับเขาอะไรเงี้ยแต่ว่าจะขัดขวางเขาไหมก็ไม่